ค่ะ
ไฟเนี่ยไหม้แบบว่าโหมกระหน่ำมากนะครับนี่ฮะ โอ้โหเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเร่งเข้าไปพยายามที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ให้ได้อาคารดังกล่าวนะครับเป็นอาคารไม้สองชั้นคุณผู้ชมครับอายุเนี่ยที่บอกว่าร่วมๆร้อยปีเนี่ยจนถึงณปัจจุบันอายุ แปดสิบ ปีแล้วนะครับอยู่ในโรงเรียนอนุบาลเมืองอ่างทองนะครับหรือว่าโรงเรียนวัดท้องคุ้งตั้งตรงจิตสามนะครับอยู่ที่ริมถนนสายอ่างทองอยุธยาอยู่ในตัวเมืองอ่างทองอย่างที่เห็นนะครับว่าเพลิงเนี่ยมันโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงแล้วก็มีกลุ่มควันเนี่ยพวยพุ่งเต็มท้องฟ้ากันเลยทีเดียวตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงกลางดึกนะครับของเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเพลิงเนี่ยมันเริ่มลุกไหม้ตั้งแต่ที่บริเวณอาคารชั้นล่างฝั่งขวาก่อนก่อนที่มันจะค่อยๆลามขึ้นไปชั้นสองแล้วภายในเนี่ยพอเป็น
อืม
โรงเรียนต่างจังหวัดนะคุณหนุ่ยแน่นะคือโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นไม้นะ
ค่ะ อ้อ
แล้วก็ตัวอาคารเองเนี่ยที่มันเป็นอาคารเก่าแก่สร้างด้วยไม้เนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีครับ
โอ้โฮนี่ดูควันนะคะมันโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงจริงๆอะนะคะ
ดูฮะ จริงๆเนี่ยดูคุณผู้ชมดูสิครับ
เออ รุนแรงมากเลยนะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้รถดับเพลิงกว่า สิบ คันค่ะ เข้ามาเร่งฉีดน้ำระงับเพลิงนานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ในที่สุดสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ แต่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยสิคะ เห็นว่าอาคารไม้ สอง ชั้นที่ว่าเนี่ยอายุกว่า แปดสิบ ปี เสียหายหมดทั้งหลังเลยค่ะซึ่งมูล้ค่าความเสียหายประเมินเบื้องต้นก็หลายล้านบาท
โอ หลักล้านอ่ะพูดกันง่ายๆว่าหลักล้านบาทก็คือพอมันเสียหายปั๊บคนที่มันจะเดือดร้อนที่สุดก็คือจะต้องเป็นน้องๆนักเรียน
ค่ะ อา แล้วก็
คือวันจันทร์เนี่ยวันจันทร์ไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนยังไงเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยดูแลและก็เยียวยากันด้วยนะครับทีนี้ไปสอบถามนายอำเภอครับคุณรักศักดิ์เทียนชัยนะครับก็เปิดเผยว่า
เบื้องต้นน่าจะเป็นเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับซึ่งตรงนี้เราเคยออกมาดูแล้วนะครับมันเป็นปัญหาเรื่องสายไฟเก่า
ก็ยอมรับว่าอาคารหลังนี้เนี่ย มันเก่าแก่มากแล้ว แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นโรงเรียนเก่าแก่แล้วก็มีน้องๆนักนักเรียนเนี่ยมาเรียนกันเยอะในพื้นที่เนี่ยก็เคยมีการเสนอเนี่ยเรื่องของปัญหาสายไฟเก่า เพื่อที่จะขอการเยียวยาแก้ไขกันและเนื่องจากอาคารมันเก่าแก่มากถ้าปล่อยให้สายไฟเนี่ยมันระโยงระยางกันอยู่แบบนี้เนี่ยเกรงว่าวันดีคืนดีมันอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นแล้วตอนนี้มันก็เกิดขึ้นจริงๆครับโอ้โหเดี๋ยวไปฟังเสียงนายอำเภอกันหน่อยนะครับ
อืม
เบื้องต้นน่าจะเป็นเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับซึ่งตรงนี้เราเคยออกมาดูแล้วนะครับมันเป็นปัญหาเรื่องสายไฟเก่าของโรงเรียนนะครับแล้วคาดว่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
เป็นราคา
ซึ่งไฟได้เกิดเร็วมากนะครับซึ่งอีกสักครู่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะออกมาดูนะครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นห่วงมากนะครับกับโรงเรียนเนี่ยท่านมีนโยบายที่จะให้ออกอยู่แล้วนะครับแต่เนี้ยเราไม่มีงบประมาณที่จะดำเนินการในการแก้ไขของโรงเรียนเป็นอาคารเก่าครับแล้วก็สายไฟเก่าทั้งหลังนะครับ
แต่ยังใช้งานอยู่ถึงปัจจุบันนี้
ยังใช้งานอยู่ครับเด็กก็ยังเรียนอยู่